Feeling เนี่ยเหมือนรถยุโรปซูเปอร์คาร์แพงๆ
เปลี่ยนสีภายในรถเนี่ยมันก็เปลี่ยน feeling เหมือนได้รถคันใหม่เลยนะเบาะเปลี่ยน feeling เปลี่ยน
ข้างนอกรถกระบะข้างในรถเบนซ์เดี๋ยวจะเอาทุกคันที่บ้านมาเปลี่ยนนี้หมดเลย
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า imuki ออโต้บูติกนะครับวันนี้พารถกระบะมือสองของผมมารีโนเวทภายในจ้า มาทำเบาะใหม่เบาะเก่าไม่ไหวอ่ะมันเก่าแล้วอ่ะลองชมภาพดิ เป็นไงอ่ะไม่ไหวเนอะเดี๋ยวไปดูกันว่าเบาะใหม่เป็นยังไงที่นี่ครับ imuki ออโต้บูติกตามมาเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอยู่กับเจ้าของนะฮะพี่หมุกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับสวัสดีครับ
โอ้โหพี่หมุกคนละเรื่องเลยก่อนเอามาทำนะอีกแบบเลยทำเสร็จหรูมากผมบอกเลยผมชอบมากเดี๋ยวจะเอาทุกคันที่บ้านมาเปลี่ยนนี้หมดเลย
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณครับเพราะว่าจำได้ว่าตอนมามันสีเทาแล้วคุณก๊อฟเลือกเป็นสีแทนถูกใจนะครับ
ใช่ คือเอาจริงคุณผู้ชมผมจะบอกว่าตอนที่มาทีแรกเนี่ยฮะคุยกับทางร้านของพี่หมุกอะเนาะว่าขอไอเดียทางพี่หมุกก็ถามว่าอยากได้แบบไหน
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าเอาเป็นว่าแนะนำดีกว่า
ครับ
เพราะเราต้องเชื่อมืออาชีพนะครับสุดท้ายก็แนะนำมาแบบนี้อย่างที่เห็นคุณผู้ชมมันสวยมากใช่ไหมล่ะ feeling นะฮะข้างนอกรถกระบะข้างในรถเบนซ์นะจ๊ะ
ครับ
ทำเป็นเล่นไปนะ
อันนี้จริงๆเทียบมาจาก BM เลยครับหลังๆมาเนี่ยเฉดพวกภายในเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นพวกแนวสีแบบออกสีแทนสี brown dark brown อะไรเงี้ย
ครับ เป็นอย่างนี้หมด
เดี๋ยวนี้มันก็จะแบบเฉดมาประมาณนี้สีเบจเราจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ
อู้สุดยอดเดี๋ยวเดินมาที่รถกันหน่อยฮะนี่คุณผู้ชมนี่เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายต่างหากนี่ถ่ายตอนรับรถเลยเพราะผมตื่นเต้นมากคือสวยจริงๆไม่ได้เปลี่ยนแค่ไอตัวเบาะนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรฮะแผงประตู
ครับ ครับ แผงประตูอะครับ ก็คือพูดง่ายๆถ้าส่วนไหนที่มันเป็นพวกกำมะหยี่หรือเป็นหนังเดิมอะครับทาง
ครับ
imuki เราก็จะหุ้มให้ด้วยเพื่อที่ว่าสีมันจะได้รับกัน
โอ้
นะครับแล้วก็ตรงกล่องคอนโซลกลางเนี่ยครับที่ของเดิมมันเป็นกำมะหยี่เราก็หุ้มให้ด้วย
ฮะ ทำให้แบบว่าภายในผู้ชมครับมันดูหรูไปหมดเลย
ครับมันก็จะเปลี่ยน feeling ไปเลยครับตอนนี้ครับจริงๆตอนนี้ทาง
โอ้โหสุด
imuki เองเราก็มีทำแคมเปญเรื่องเบาะเปลี่ยน feeling เปลี่ยนที่เราเนี่ยมีโอกาสได้ทำส่งมอบงานให้ลูกค้าเยอะๆครับคุณก๊อฟเวลาเราส่งมอบงานแต่ละครั้งเนี่ยอย่างรถคุณก๊อฟเนี่ยเดิมทีมาเป็นสีเทา
ครับ ใช่
พอเปลี่ยนเป็นสีแทนปุ๊บเนี่ย feeling มันก็เปลี่ยนบางท่านลูกค้าไม่ได้เคยมีโอกาสแบบเปลี่ยนแบบภายในบ่อยๆหรือบางทีมาก่อนเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนแค่สีเดิมสีเดิมตอนนี้เราก็แค่แบบเฮ้ยอยากจะส่งมอบประสบการณ์ว่าการที่แบบเปลี่ยนสีภายในรถเนี่ยมันก็เปลี่ยน
ฮะ
feeling เหมือนได้รถคันใหม่เลยนะครับ
นี่ฮะแค่คุณเปลี่ยนภายในอะ feeling อย่างนั้นเลยนะ
ครับ ครับแล้วต้องบอกว่าวัสดุตัวนี้มันเป็นวัสดุตัวใหม่ของ imuki
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเข้ามานั่งข้างในกันเลยดีกว่าผมบอกให้นะนี่คือสัมผัสแรกของผมเพราะว่าตั้งแต่มาถึงผมยังไม่ได้ขึ้นมานั่งเลยสบายแล้วเป็นนุ่มแบบแน่นๆ feeling นะจะเหมือนผมถอยรถมือหนึ่งออกมาเลย
ครับ ครับใช่เลยครับ ครับ
ทำไมฮะมันมีการทำอะไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าไอตัววัสดุไอตัวมูก้าดูลาเทคของทาง imuki เราอะครับตัวเนี้ยมันถูกพัฒนามาให้เหมือนหนังแท้เกรดพรีเมียมพวกหนัง
ครับ
Nappa ครับอย่างพวกแบบ Porsche S-Class ตัวแพงๆเนี่ยเขาจะใช้หนังลายเรียบ
ฮะ
ซึ่งตัว Duratec เราเนี่ยก็ทำออกมาให้ผิวสัมผัสเหมือนหนังเกรดพวกนั้น
โอ้
แต่ในราคาที่แบบสัมผัสได้ มันจะทั้งเหมือนหนังแล้วก็นุ่ม
feel ดีอ่ะ
แล้วก็เนียนแล้วก็แน่น แล้วก็ทนด้วยครับ
โทษนะ ผมขออนุญาตเปรียบเลยนะ คือไม่ได้เดี๋ยวจะไปดราม่าว่าหาว่าแบบว่าอะไรดีไม่ดีนะ แต่ผมจะบอกว่า feeling เนี่ยเหมือนรถยุโรปซูเปอร์คาร์แพงๆ เฮ้ยนี่คือไม่ได้อวยด้วยนะ นี่คือ feeling จากว่าผมก็เคยขับมาไอ้พวกรถสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
feel เดียวกันเลย ดีนั่งสบายมากเลยอ่ะหุ้ยเจ๋งมากที่นี่ทำอะไรบ้างฮะ
สินค้าหลักเราก็เป็นเรื่องเบาะรถยนต์ก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กล้องในรถยนต์พวกฝาท้ายไฟฟ้าบันไดไฟฟ้าหรือถ้าเป็นรถตู้แล้วก็ตกแต่ง VIP ถ้าตกแต่งภายในกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับก็นึกถึง imuki ได้เลยครับ
ไปด้านในกันไปโชว์กันหน่อยทำรถอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวขอโชว์อีกอย่างได้ไหมครับคุณก๊อฟ
โชว์อีกอย่าง
ครับครับ
นี่ถนนคนมันเดินผ่านเยอะนะพี่
เอากลางถนนนี่แหละครับคุณก๊อฟ
ผมก็วันนี้ไม่ได้ใส่ลายซูเปอร์แมนมานะพี่นะ
ครับครับอันนี้โชว์เรื่องเบาะครับโชว์เรื่องเบาะครับ
อ๋อโอ้ใจหายเลยอ่ะ
พอดีตัวมูก้าดูราเทคเนี่ยเรามีอีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอคือเราทำเรื่องให้เบาะมันหายใจได้เพื่อที่จะได้ระบายอากาศก็เลยอยากจะโชว์ให้คุณก๊อฟดูครับ
เฮ้ย เฮ้ยเหรอ อ๋อไหน
นะครับถ้าเราดูนะครับเนี่ยครับที่เราเห็นลายที่เบาะพวกนี้ครับ
ครับพี่
ก็คือมันจะเป็นลายที่ว่าให้มันสามารถมีอากาศระบายออกมาได้ซึ่งมันก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ว่าวัสดุตัวมูก้าดูราเทคเสร็จเนี่ยเราก็ไปยิงเลเซอร์
นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย
ที่ตัวหนังเพื่อให้มันมีรูระบายอากาศเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
อุ้ยสุดยอดซึ่งเรามองไม่เห็นเลยนะ
ใช่ครับไม่เห็นว่าใช่ครับใช่ครับก็คือพออันเนี้ยเราจะมาเห็นว่าให้มันมีรูเล็กๆพวกนี้ครับก็เพื่อจะช่วยให้มันระบายอากาศได้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์พิเศษของมูก้าดูราเทค
ถ้าไม่โดนน้ำนะ เป็นเทคโนโลยี
ครับครับใช่ครับ
นะฮะเรียกว่าขั้นสุดก็ว่าได้การทำอย่างนี้ฮะมันทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยฮะนั่งนานๆอ่ะมันไม่เหนียวตัวอย่างนี้ด้วยไหม
ก็มันจะช่วยครับเพื่อให้มันมีอากาศมาระบายได้ครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกวัสดุหนังสังเคราะห์ประเภทอื่นเนี่ย
ครับ
มันจะแบบไม่มีรูระบายอากาศก็
อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมผมอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตของผมเองนะผมว่าเวลาคุณนั่งรถไกลๆฮะคุณจะไปต่างจังหวัดอะสมมติขับสัก 4-5 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะไอตัวเบาะเนี่ยฮะมันจะรองรับตัวของคุณแล้วมันก็จะอยู่ในสภาพนั้นเพราะว่าอากาศมันมีการถ่ายเทออกมาถูกป่ะ
ครับ ครับครับ
มันก็จะนั่งสบาย
ครับ
โอ้โห
มันก็จะไม่เหนียวอะครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยพี่อันนี้คิดเองไหม
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการของพวกหนังรุ่นใหม่ๆอะครับเราก็พยายามมีอะไรแบบใหม่ๆแล้วก็พยายาม add ขึ้นมาให้ลูกค้า
สุดยอดจริงๆเดี๋ยวไปคุยข้างในต่อนะฮะที่มาที่ไปไม่ธรรมดาครับมาเลยครับ
ครับ
เข้ามาแล้วก็มานั่งเล่นนิดนึง
ครับ
<laughs> นี่ตัวนี้สุดยอดเลยอ่ะอยากได้แต่ลงรถกระบะไม่ได้
ใช่ตัวนี้ใส่กระบะไม่ได้ใช่ครับตัวนี้ส่วนมากจะอยู่ในรถตู้ครับ
มันต้องรถตู้เนาะ นี่คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวดูนะอันนี้ผม
อันนี้ครับอันนี้พักน่องครับ
นวดอยู่คุณผู้ชมไม่ดูหรอก
นี่อันนี้พักน่องครับอันนี้พักน่อง
นี่พักน่องนี่เห็นไหมออกมาได้ไหม แต่เมื่อกี้ปุ่มแรกที่ผมกดอะนวดหลัง
พาคุณก๊อฟนอนก่อนนะครับ
ไม่สบายเอ้ยพี่หมุกพานอนดีนะเอาแค่พานอนนะ
ครับพานอนครับพานอน
พาไปที่อื่นเดี๋ยวบ้านเราจะแตกทั้งสองบ้านนะครอบครัวจะร้าวฉานนะพี่นะ
ครับ ครับเนี่ยครับมันก็
เฮ้ย
เป่าให้เย็นๆหน่อยนะครับ
มีเป่าให้เย็นด้วยโอ
เนี่ยครับมีเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับ
้ ว้าวเบาะร้อนเบาะเย็นโอ้โห
ฟังแล้วโอเคนะครับ
ฟังแล้วรู้สึกดีครับเหมือนว่าไปเจอน้ำอุ่นน้ำร้อนอะไรอย่างงี้
ครับครับออนเซ็นนะครับออนเซ็นครับ
ครับผม ออนเซ็นนะเอ้ยยอดเลยอะ
นะครับผมพาขึ้นมาแล้วกันนะครับ
ถ้าคุณใช้รถตู้แนะนำตัวนี้นี่อันนี้เก็บของได้ด้วยป่ะ
ครับ อันนี้เก็บของครับเปิดกดด้านข้างครับคุณก๊อฟเนี่ยครับกดอย่างเงี้ยครับ
ไหนนะ ไหนเนี่ยผม ไหนฮะ
กดตรงนี้ครับ
อ๋อกดแบบนี้นี่เฮ้ยโอ้โหตกใจ
ครับ อันนี้เป็นที่เก็บของเฉยๆครับเป็นแบบที่เขาทำเอาไว้สำหรับใส่
นี่
ถ้าจริงๆของคุณก๊อฟต้องไว้ตรงนี้ตรงนี้มันมี wireless charger ครับ wireless charger อยู่ตรงนี้
อุ้ยตาย ไว้กรีดถามจริง
จริงครับตรงนี้เป็น wireless charger ครับ
wireless charger ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย
ถ้าตกแต่งภายในก็มาที่เราได้
และเป็นการตอบคำถามนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่พี่หมกเขาทำแค่รถกระบะหรือเปล่า <laughs> คุณดูเบาะด้านไหนคุณจะเอารถรุ่นไหนยี่ห้อไหนคุณดูเอาแล้วกันอันนี้คือได้หมดเลยเหรอครับ
ก็จริงๆอะครับของเราเนี่ยเติบโตมาจากเริ่มต้นคือเป็นโรงฟอกหนังหลังจากเป็นโรงฟอกปุ๊บเราก็เข้าวงการเกี่ยวกับรถเนี่ย20 ปีลูกค้าหลักเราก็เป็นพวกโชว์รูมรถยนต์แทบจะแบบทุกแบรนด์ที่เป็นรถญี่ปุ่นนะครับ
เอาเป็นว่าโชว์รูมรถยนต์ส่วนใหญ่รู้จักที่นี่หมดเพราะต้องส่งให้ที่นี่ทำ
ครับ ก็เราก็ให้บริการครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็ขยายมาให้บริการลูกค้าปลีกด้วย
ครับ
นะครับ
ถ้าไม่ดีจริงนะผมบอกเลยคุณผู้ชม20 ปีอยู่ไม่ได้นะครับสุดยอดไหมล่ะเจ๋งจริงๆแล้วผมเพิ่งทราบว่าตอนเริ่มต้นจริงๆเนี่ยสมัยโทษนะครับคุณปู่คุณย่าอะไรเงี้ยเริ่มจากทำกระเป๋าหนังอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ก็คือทำเริ่มต้นจริงๆอะทำโรงฟอกหนัง
เนี่ย
ครับแล้วก็มาทำเฟอร์นิเจอร์ทำกระเป๋าแต่ตัวรุ่นผมเองเนี่ยผมก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องรถก็เลยมาทำเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เบาะรถครับ
โอ้ ฮะ ผมว่าสุดยอดทัศนวิสัยพี่ดีมาก
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้คือตลาดกว้างเลยนะรถยนต์นะทุกคนนะครับคนที่รักรถทุกคนอยากทำเบาะในรถหมดอยากให้มันข้างในมันนั่งแล้วมันสบายมันเหมือนเข้าห้องนอนเข้าไปนั่งแล้วมันมีความสุข
ครับ แล้วก็จริงๆเบาะรถยนต์เนี่ยมันก็นอกจากเรื่องความหรูหราความสวยงามเนี่ยมันก็ทำให้แบบรถมันก็เปลี่ยนอารมณ์ได้นะคุณก๊อฟเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันเปลี่ยนอารมณ์ได้จริงอย่างที่ผมบอกเนี่ยตอนต้นนะฮะรถผมอะกระบะมือสองแต่ตอนนี้ feeling ข้างในอะเหมือนนั่งพวกรถสปอร์ตยุโรปเลยอะเจ๋งจริงๆไม่ได้อวยนะคุณไม่เชื่อผมคุณมาลองเปลี่ยนดูเพราะราคาไม่แรง
ครับ
เลยกล้าพูดเลยว่าคุณมาลองเปลี่ยนดูแล้วคุณจะรับรู้ได้ด้านในนี้มีเบาะแล้วมีอะไรอีกฮะ
นอกเหนือจากพวกเบาะรถ passenger car รถเก๋งหรือรถกระบะนะครับเราก็มีตกแต่งพวกเบาะ
ครับ
VIP ก็คือจริงๆเรามีทำทั้งเรื่องพื้นในรถตู้
โอ้
มีเปลี่ยนเรื่องเบาะถ้าเป็น commuter เราก็มีทำหลังคา
ว้าว
ครับก็อย่างรถตู้ครับอันนี้ก็เป็นรถตู้ของบริษัทเนี่ยครับก็จะมีแบบตกแต่งทั้งคันครับ
โอ้โหเอาถ้าหากว่าคุณอยากให้ภายในรถของคุณนะฮะหรูนั่งสบายมีความสุขผมแนะนำคุณลองมาที่นี่ที่
ครับ
imuki
ครับ
นะรับรองว่าตอบโจทย์ให้คุณได้แน่นอนผมเห็นแวบๆเหมือนมีเปลี่ยนพวงมาลัยอะไรด้วยเหรอครับ
ก็พวงมาลัยเนี่ยบางทีพวงมาลัยเก่าลูกค้าก็คือเหมือนกับชำรุดเราก็หุ้มหนังให้ใหม่
เออ โอ้โห
ครับหรือบางอันเขาเป็นแบบยูรีเทนมาเนี่ยที่เป็นแค่เป็นยางอะครับพอหุ้มหนังมันก็จะได้
ฮะ
feeling เหมือนกับขับรถดีๆอะครับและจริงๆเราขับรถตลอดมันก็จะได้สัมผัสตลอดด้วยครับ
คุณผู้ชมฮะพูดถึงพวงมาลัยแล้วก็พามาโชว์ซะหน่อยมีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายคุณอยากจะหุ้มแบบไหน
ใช่ครับก็มีหนังหลายเกรดครับถ้าแบบ Alcantara ก็มีนะครับเนี่ยครับ
ครับนี่
บางทีสายซิ่งก็จะชอบครับ
เฮ้ย วัยรุ่นเว้ย
มีหลายแบบครับแบบหรูก็มีแบบเรียบร้อยก็มีแบบสปอร์ตก็มีครับ
มา ครับ และที่สำคัญนะครับนี่พวกพรมอะไรภายในรถเขาก็มีด้วยบริการ
ครับ
ครบหมดเลย
ก็ภายในอะครับส่วนใหญ่ภายในเราก็จะมีให้บริการแทบจะแบบ
ครับ
80-90% นะครับ
อยากให้ภายในรถของคุณดูหรู ดูแพง ดูสบายนะครับ ผมแนะนำที่นี่ฮะ imuki Auto Boutique ปิดท้ายนิดเดียวฮะ มีวิธีการดูแลอะไรพิเศษไหมครับ หลังจากที่ผมได้ทำไอ้เบาะไปแล้วเนี่ยฮะ
ถ้าเรื่องเบาะรถยนต์จริงๆอะครับก็แค่ใช้น้ำเปล่าเช็ดนี่แหละครับคุณก๊อฟ
อ๋อเหรอ
นอกจากว่ามันเลอะเทอะจริงๆมันเหนียวจริงๆเราก็แค่ผสมน้ำสบู่อ่อนๆต้องเป็นสบู่เด็กนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าจะไม่ไปทำลายพวกชั้นผิวหนังของมันแล้วก็พอเราน้ำสบู่เช็ดเสร็จแล้วก็แค่เอาน้ำเปล่าเช็ดอีกรอบนึงก็จบแล้วครับ
ครับ แค่นั้นเอง
ครับจริงๆเรื่องแว็กที่มันลื่นๆเนี่ยเราก็ไม่แนะนำเพราะการที่ขับรถแล้วถ้าเกิดมันลื่นๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ safety
อ่ะจริง แล้วก็ไอ้ระบบที่เราทำไว้ที่เป็นเลเซอร์อะไรอ่ะ มันก็เดี๋ยวมันจะอยู่ได้ไม่นานเนาะ
ครับ เดี๋ยว มันพูดง่ายเพราะพวกนี้เวลามันมีไอ้พวกน้ำยาเนี่ยมันก็จะมีสารที่ไปทำลายชั้นผิวครับ
แนะนำอีกครั้งนะฮะ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเปลี่ยน feeling ภายในรถของคุณนะครับ ให้เป็นที่ถูกใจคุณมากที่สุด ผมแนะนำมาที่นี่ฮะ imuki Auto Boutique ซอยอุดมสุข 25 ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย
ครับก็จะมี Line @imuki นะครับแล้วก็มี
ครับ
Facebook imuki Auto Boutique ครับ และจริงๆ imuki เราก็มีให้บริการอยู่หลายจังหวัดนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับถ้าเป็นภาคอีสานเราก็มีอยู่ที่อุดรขอนแก่น
ครับ
ภาคตะวันออกเราก็อยู่ที่ชลบุรีภาคกลางก็สระบุรีแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะมีไปเปิดที่มหาชัยกับภูเก็ตตอนสิ้นเดือนนี้ครับ
สุดยอด นี่คือมืออาชีพจริงๆ แนะนำเลยนะครับ คุณต้องมาที่นี่ฮะ imuki สุดยอดจริงๆ ขอบคุณพี่หมกมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โหรถสวยจริงๆอ่ะ สวยมากสวยมาก เจ๋งว่ะ